เอาแหละมึงจะใช้ ชื่อไปไงครับ
ซูชิโนบิ
<laughs>
ซูชิโนบิ
ซูชิโนบิ
นินจา ทางเรือ
โอ้มันอยู่กับกู
เออเขาคืบลงมาแตกปะ
ไม่รู้ลืม
หลามแล้วหลามแล้ว
<laughs> หลับได้หลับละ อ่ะไม่หาย <laughs> ไม่หาย
แพ้แพ้ มาเลือกทางไหนก็
โอ้ย
อันนั้นแหละ วิ่งหลากหลาย
ไปกันแล้ว มันเฮ็ดกันแล้ว
มันเฮ็ดกันแล้วยังไงเลยยังไงเลยพี่น้อง
มึงอะไร
อุ้ยปืนยังเลย
มีคนหนึ่งเพื่อนมีคนหนึ่งเพื่อน
โอ้บนแลนไปใจ
มีคนถือ
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเออ
มีคนถือ
ไม่แล้ว
พัดมาซ้ำ
เออโดนกูได้ไงวะ
มาดิระเบิดไม่กลัวเลย
เออตำรวจเบยิงเบยิง เบยิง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 
เอ้ย
ขึ้นมาดิ เบ
สู้สู้สู้นี่สู้สู้สู้
เบขึ้นมาดิ
นี่
เบขึ้นมาดิมันอยู่ข้างในเนี่ย ตะเดียเบตะเดียมันอยู่ข้างในนี่มาดิกันเออ คุยเอ้ย
หมดไหม
เบิดวะ
บ่ได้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 
เบิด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 
เบิดกูเนี่ยเบิดเลย เอาซ้ำศพเอาซ้ำศพ
ทำตัวโอ้โหทำตัว
ไอ้เหี้ยแหลนน็อกไปชั่วโมงมาสามกู เจ๋งดีนี่
ทำไม หัวใจก็ตายนะ
อ๋อเจ๋งเจ๋งดีดีนี่นะ
ดีนะกูถอยไปตั้งหลักทัน
เจ้า
เบยิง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  เบ ไม่พี่ มึงเตรียมกลวยโปรเพียนได้ไอ้สัส กูเห็นหน้ากูเห็นหน้ากูเห็นหน้า
กู ถอยตั้งหลักถือไว้กูเอาระยะไง
เบ เอาสกายเลยได้ไอ้สัส
เมื่อกี้
เอา
กับนี้
ลงหวานเลย มันถอย
ดีนะกูได้ AK
เขายิงกันอยู่ถึงเฮือน
ดีนะกูได้
นี่ก็ถอยตั้งหลักนานายสัตว์
AK
ดีนะก็ได้เอ
ดีนะกูได้ AK ถ้ากูไม่ได้ AK เฮียมาก
เขายิงกันถึงบ้านไอ้เหี้ยมันถอยตั้งรักกันอยู่ อยู่ลุมอ่ะอยู่บน
เอามึงเห็นว่ากูจะตายเมื่อกี้
เบยิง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 
ตั้งหลักที่แปลว่าพร้อมถอยตลอด
อ๋อตั้งหลักให้
M24 เหรอ ไปกูจะไม่ตายใช่ไหม
3 3 3
โอ้โห
สีเรือบ่
สามตัวสี่ตัวลุมยิงกูทั้งรถทั้งยิงทั้ง
เฮ้ย
สารพัด
ทั้งรถทั้งยนต์ ลุมยิงกู
รถบัสรถเก๋ง
ไอ้เหี้ยตายเถอะ
รถบัสรถเก๋งรถเบนซ์รถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์มันจะแดกกูหรอก
ตายเถอะ
แค่แดกไอ้เหี้ยนั่นไปแล้วนะ
เอ้ยบ้านแตก
โอ้ย
ตรงนี้
อ้าว
ช่วยคนหน่อย
ทางนั้นเป็นยังไงบ้างอ๋อสบายดีนะโอ้มันก็ไม่ต้องห่วง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ถึงบ้านช่วยด้วยมึงขับไปหามันทำภาษากระเบืออะไรกันมึงบอกว่าช่วยด้วย
นั่นแหละมาช่วยตรงนี้อ่ะ ไม่อยากหมอรัดมันรัดมันฮะ
ปักหัวประตู
รัดรัดรัด
ออกทางกำแพงแล้วออกทางกำแพงออกทางกำแพง
เอาแล้ว เจอโจร โจรจับตำรวจ
โจ
ได้ สมัยนี้ก็โจรจับตำรวจแล้ว
น่าจะทิ้งของให้เลยนะ ทิ้งนี่ทิ้งนี่ทิ้งนี่แล้วก็ทิ้งนี่ทิ้งนี่ให้
อย่าเพิ่งทิ้ง
ได้อะไรมั่ง
กูไปเอาหนี้เลยไอ้
สองละ เอ๊ะ จะตั้งผิดด้านพี่
กูเป็นหนี้ กูเป็นหนี้
เอาถูกเลยนี่
ไอ้ควายเอ้ย
บีมันทิ้งหนี้กูก็เลยเป็นหนี้
ไอ้นี่
อุ้ยไอ้บอลฟื้นตัวเองได้
กำแพงกำแพง
เพชรมาเพชร
ไหนวะ ไอ้คนโน้น เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันดี มันจะกูไปแดกก็ได้เลย
เอาตาย
ทีม
โว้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 
ให้ชูกันเนี่ยอยู่นอกอ่ะ
ยานะทีมยาไม่นั่นนะทีมยาไม่นะ
โอ้โห นั่นแหละจะอยู่ไหน
ไหนอ่ะ
กูเหลือสองก่อนแล้ว
มีคนชุบกันอยู่รุมนู่นอยู่รุมนู่นรุมนู่นมีคนชุบกันอารมณ์
จังหัวมันเดียว
เปี้ยวตอนนี้กูจะ
จังหัวมันเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้โอ้
ไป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 โอ้
มัน รู้ไหมมักซุกมันว่ามันบอกว่ามีคนโทรแซวมันแสดงว่ามันกำลังบูไปหามักซุกอยู่ เพราะฉะนั้น
ไหน
อ้อมมันดีกว่า
โอ้
อ้อมไปเคลียร์
อะไรนะ
เออ
มันไง
อะไร
อ้อมไปเคลียร์มัน
อะไรนะเบมึง
สองตีสองตี
โอ้
อ๋อ
ก็ต้องอ้อมไปเคลียร์มันไม่ได้อ้อมหนีนะอ้อมไปเคลียร์มันอื้อ
ไป
เบยิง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  เบ
ชุบชุบชุบ
จะไปยิงมันดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มีตะปู
ทำแหละมัน
ยิงดี
มาจะแหละมาจะแหละ
มอไซค์
ไปหาซุป
โอ้ย
มันคือเล่นกันดูโอ้มันนี่แหละ
มามอไซค์โอ้ เบมอไซค์
หมด
กูเห็นแล้ว
เฮ้ยเบสปอร์ต
โอ้
อันนั้นสมอง
มันสปอร์ต
เฮ้ยมันไม่เห็นเว้ยประตูเรียนกันไป
ไอ้ตู้ ไอ้บอดี้เบ้โอ้
เฮ้ย
ให้หมดเลยว้าย
อุ้ยเหี้ยไปเร็ว
พี่บอกแล้วพี่บอกแล้วเอ็มแล้วพี่บอก
กลางไอ้วอกูหน่อยกลางกลางกลาง
เลยเราปัง
กูเห็นว่าเขาเรียนเกินไปเอ้าทำบ่ถือ
เหี้ย
ยิงดีเลย ยิงดีกูต้องไปกินเลย ดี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 
กำลังเขาสุก
เออ นี่
เออ
หัวแตก
เอ้าแหมงพอดีเลย
อะไรตัวนี้แหละ
หัวแตกห้างถือระเบิด
ตัวนี้
เลือด 49 ถือระเบิด50
แกงแก้วใส่ แกงแก้วใส่หัวแตก
ไปไป
เรียนเกินไปเว้ยคนนี้ อุ้ย
ทำแล้วชุบตู้ทำแล้วชุบตู้
ตู้แหละตู้
โอ้จังนะ
โอเคโอเคหาตู้อีถือดี
ทำอะไรก็ได้ทุกถูเข้ามาเลยเอ้ยตามมัน เอ้ย
ทำแล้วกลางไอ้วอชุบตู้
ชุบเลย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 ชุบกูก่อนแน่ๆ
ชุบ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 
เอ้ยมายิงกัน กูทำไมไปเอากู
ซุก ออกไปแก้แค้นไหมซุก
เอ้า บ่ทัน
โอ้โห
บักซุกไปเกิดแล้วเป็ด
ยังมัน
เบ
ออกมาเป็น
คัดได้ตู้มันค่ะ
ตรงนี้มีของที่
เรียนข่อยเลย ลงแค่นี้ก็ได้ ต้องเรียนไป
เอ็ด มึง
มาใส่
ลงไปสารชีพแล้วก็เอาของแหละชุบ
เออ
มึงใส่ปืนยังมึงใส่แหละ
หน้าพุ่น
มึงชนะ
อยู่สองคน เอามีคนทางใน
เชี่ย
ไม่
ไปโคตรงไหน ไอ้เหี้ยแล้วมางั้นเลย
ต้องคอยเยอะอยู่หรอก